มามามา ไผสิสมัครเป็นนักร้องน่ะ เข้ามาเลย
สวัสดีจ้า ชื่อน้องมะละจ้า อายุ 18 ปีจ้า
น่ารักมากเลยครับ อ่ะ คนต่อไป
สวัสดีค่ะ ชื่ออิหล่าค่ะ อิหล่าหาเลาะ ผมบ๊อบมหัศจรรย์ค่ะ ความสามารถนี่มากมายเลย สิเฮ็ดอิหยังก่อนล่ะคะ
อู้ บ่ บ่ เซา บ่ต้องเฮ็ดหยัง ไผให้มึงแนะนำตัววะ สะระแหน่อีหลีวะ เฮ้ย อ่ะ น้องมะละ ลองร้องเบิ่งดูครับ
ได้จ้ะพี่ ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา
ผ่านครับ น่ารัก งามพร้อมครับ มึงเด้ ลองร้องเบิ่งดู เสียงสิเป็นจั่งใด เฮ็ดจั่งใดจั่งกล้ามาสมัครเป็นนักร้องวะ หน้าก็คือแย่นี่
เอาอ้าย อ้ายคือบ่เว้าม่วนๆนำหล่า คือจั่งเว้าม่วนๆนำอีมะละแน่
เอา ก็เขางามแหม เขาน่ารัก เบิ่งดูล่ะ เบิ่งมึงแหน่คืออิหยัง มึงสิร้องบ่ร้อง มึงอย่าเว้ามาก ถ้าบ่ร้องก็ไสหัวกลับบ้านไป
ร้องจ้า ร้องเลยเนาะ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยิ่งรัก รักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้า เราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ เป็นจั่งใดจ้า
บ่ผ่าน เสียงบ่ผ่านเลย
เอาอ้าย หล่าร้องดีกว่าอีมะละนี่อีก เป็นหยังคือจั่งบ่ได้ฮะ อีบัดอีมะละนี่ ร้องคือจั่งงัวเหี่ยวใส่สังกะสีนี่ คือผ่าน
เขางาม จบบ่
หืม เจ็บ Oh my god Oh my god มันบ่แฟร์เลย มันบ่แฟร์เลย อีมะละ มึงอยากให้กูงามคือจั่งมึงเด้อ กูสิไปศัลยกรรมมางามๆเลย ห่านี่ไง
โอ้ กูว่าหน้าอย่างมึงนี่บ่ ซื่ออีหล่าแบบนี้นะบ่ โห ตัดหัวถิ่มโลด
เรื่องของกู กูสิตัดหัวถิ่มหรือกูสิตั้งไว้หม่องเก่านี่ก็เรื่องของกู กูว่ามึงนี่กับอีมะละนี่สมกันแล้ว ผีเน่ากับโลงผุนี่สมกันแล้ว เอา ก็มึงขี้ร้ายเนาะ มึงก็ควรที่จะยอมรับความจริงแน่ เออ อีมะละ งามแต่มึงแหละเนาะ กูยอมรับว่ากูขี้ร้าย มึงสองคนเตรียมโตเบิ่งไว้เลย ถ้าฉันรวยฉันจะสวยให้ดู มื้อนี้ล่ะ กูสิถืกเลข 16 กุมภา กูสิถืกเลข กูสิเป็นเศรษฐี กูสิเอาเงินใส่ศัลยกรรมให้มันเบิดเลย มึงถ่าเบิ่งไว้โลด ก็คนมันสวยอะ